Triton แคปเตี้ยโฉมใหม่ เอ็มพามาดูแนวทางการแต่งรถว่าคันนี้ตกแต่งอุปกรณ์อะไรไปบ้างอ่ะทุกคนมาดูพร้อมเอ็มเลย เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะคะ อันนี้เป็น Triton แคปเตี้ยโฉมใหม่ก็จะมีกระจังหน้าสีดำที่มาจากโรงงาน และสังเกตเห็น ตรงนี้ด้านหน้าเป็นสเกิร์ตสไตล์ S Sport ทั้งคัน อ่ะดูด้านหน้ากันก่อน ชอบไหมคะ ถ้าชอบ ถ้าชอบแบบนี้ชอบแต่งแบบนี้สามารถแคปรูปภาพส่งมาทางเอ็มได้เลย ว่าอยากให้แต่ง S Sport เดี๋ยวเอ็มจัดให้ได้นะคะ ลูกค้าที่รับชมคลิปนี้อยู่ ฝากกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เอ็มด้วยนะอ่ะมาดูด้านข้าง ตอนนี้เปลี่ยนล้อแม็กซิ่งขนาด สิบแปด นิ้ว ลายก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวจะมีภาพตัวอย่างท้ายคลิปนะคะ ว่าลูกค้าชอบแบบไหนก็สามารถเลือกลาย ในส่วนของแม็กซิ่งตัวนี้ สิบแปด เท่ๆแบบนี้นะคะ จัดให้ อ่า โฉมใหม่นอกจากกระจังหน้าสีดำที่เห็นด้านหน้า ยังมีกระจกมองข้างที่เป็นสีดำเงา มือจับประตูด้านซ้ายด้านขวาสีดำเงา เท่ๆเลย ฟิล์มติดฟิล์มให้อย่างดี ฟิล์มเซรามิก เลือกความเข้มได้ หกสิบ แปดสิบ คันนี้เป็นตัวอย่างของ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าลูกค้าชอบก็แคปส่งมาให้เอ็มว่าอยากได้แบบคันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นสเกิร์ตด้านข้างนะ สเกิร์ตด้านข้างที่มันจะเชื่อมกับทางด้านหน้าลวดลายจะคล้ายกันเลย เป็นสไตล์แบบ S Sport ถ้าชอบแบบนี้แคปส่งมาให้เอ็ม อ่ะ เป็น เป็นล้อแม็ก มีโลโก้ S Sport เป็นเอกลักษณ์ของสไตล์การตกแต่งนะ ติดกระบะ liner ให้เรียบร้อยเลย แข็งแรงทนทาน สุดยอด ก็จะมีกันชนท้าย กันชนท้ายจากโรงงาน ตัวนี้ก็จะต้องถอดออกนะคะ ถ้าลูกค้าแต่งแบบนี้นะ ถอดกันชนท้ายออกติดตัวชุดแต่งด้านท้าย ตรงนี้เป็นสเกิร์ตรอบคัน ออกแบบได้อย่างลงตัวมากๆเลยค่ะ ลูกค้าถ้าชอบ แคปส่งให้เลย ตัวนี้มือจับมือจับฝาท้ายเป็นดำเงานะ ตัวนี้นะคะ โอเค โปร โปรโมชั่นแคปเตี้ยตอนนี้มีตั้งแต่ฟรีดาวน์หรือดาว เก้าพันเก้าร้อย ดาว หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท หรือตามงบประมาณที่ลูกค้าต้องการ สามารถแจ้งฝ่ายขายได้เลยค่ะ เรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงที่ส่งรถฟรีทั่วไทย ลูกค้าสามารถสั่งจองออนไลน์ได้แล้ววันนี้ผ่านบัญชีบริษัท สะดวกง่ายและปลอดภัย ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากทุกท่านกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เอ็มด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ